สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ หลังจากทำบุงกีเสร็จ เรียบร้อย ก็จะขึ้นเทรลเลอร์ ขึ้นเทรลเลอร์ EH เจ็ดร้อยครับ หัวโปรเฟีย เพื่อ เดินทางไปทำงานต่อครับ หรือว่า ไปลอกคลองครับ เวลาขึ้นก็จะ หัวยกสูงครับ ฝนมานิดๆด้วยพี่น้อง เอามาทำบุงกีที่ร้านช่างกล้อง เรียบร้อยครับ ใช้เวลา ควานแล้วก็เสริมแนวขวางด้วยก็สามวันครับ จบ จะไปลุยงานขุดลอกคลองต่อ ตรงนี้ขึ้นได้อะเพราะว่าเป็น หินคลุกครับพี่น้อง ดินธรรมดา ขับโดยโชเฟอร์นัทครับ อ๋อ เอาให้พอดีครับพอดี อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะ อ่ะ <laughs> เอา เรียบร้อยครับฝนมาพอดีพี่น้อง อุ้ยเปียกแล้วครับ เกาะไม้ไผ่ครับนะเขาจะเกาะไม้ไผ่เพื่อ อ่าไม่ให้โดนสายไฟแรงต่ำครับ มันจะรูดไปเลยครับพี่น้อง จะรูดไปเลยครับ ฝนมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวก็เสร็จครับ อ่ะถอยอ่ะถอยแอบหน่อย อ่ะ ถอยแอบพี่น้องจวดก่อนครับอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ